สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมที่ 4 ประจำเช้าวันพุธที่ 3 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่บาร์เซโลนาก็บุกไปเอาชนะดินาโมเคียฟไป 1-0 จากลูกยิงของอันซูฟาติ FC บาเยิร์นมิวนิกก็ถล่มเอาชนะเบนฟิก้าไป 5-2 ครับ เจ้าบ้านได้ 5 ประตูจากแฮตทริกของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ แล้วก็อีก 2 ลูกมาจากเซิร์ชกานาบีกับลีลอยซาเน่ ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากโมราโต้แล้วก็ดาวินนูเนส อาตาลันต้าวันนี้เปิดบ้านเสมอกับแมนยูไป 2-2 ครับ เจ้าบ้านนำไปก่อนถึง 2 ครั้ง 2 คาจากโจซิฟ อิลิซิก แล้วก็ดูวานซาปาต้า แต่ว่าแมนยูไนเต็ดก็ไล่ตีเสมอได้ทั้ง 2 ครั้งจากคริสเตียโนโรนัลโดครับยิง 2 ลูกเลย บีริวเปิดบ้านเอาชนะยังบอยไป 2-0 จากลูกยิงของเอเตงคาปู แล้วก็อนาลดาจูมา โวล์ฟบวกเปิดบ้านเอาชนะซาวส์บวกไป 2-1 ฮะ เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากลีเดอร์บาคูแล้วก็ลูคัสนาเมชา ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากแม็กซิมิเลียนวอปเบอร์ เซบียาเปิดบ้านแพ้กับลิวไป 1-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากโจนาธานเดวิด และก็นานิตาโมอิโคเน่ฮะ ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากลูคัสโอคัมโปส มาโมเปิดบ้านแพ้กับเชลซีไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากฮาคิมซีเยก และก็ยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะเซนิตไป 4-2 ฮะ เจ้าบ้านได้ 4 ประตูจากเปาโลดิบาล่ายิง 2 ประตูที่เหลือมาจากเฟเดริโกเคียซ่าและก็อัลบาโรโมราตาส่วนเซนิตได้ 2 ประตูจากเลโอนาร์โดโบนุชีทำเข้าประตูเองฮะ ส่วนอีก 1 ลูกก็มาจากซาดาอัสมาน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เริ่มที่กลุ่ม E อันดับ 1 เป็นบาเยิร์นครับ 4 นัดชนะรวดเก็บไป 12 คะแนนเต็มผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันดับ 2 ก็เป็นบาร์ซ่ามี 6 คะแนน อันดับ 3 เบนฟิก้ามี 4 และอันดับ 4 ดินาโมเคียฟมี 1 กลุ่ม F อันดับ 1 และก็ 2 ตอนนี้เป็นแมนยูกับบีลิวมีทีมละ 7 คะแนน แต่ว่าแมนยูอยู่ที่ 1 เพราะว่า Head to Head ยังดีกว่า อันดับ 3 อาตาลต้ามี 5 อันดับ 4 ยังบอยก็มี 3 คะแนน กลุ่ม G อันดับ 1 เป็นซาลซ์บวกมี 7 คะแนน อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นลิวกับโวล์ฟบวกมีทีมละ 5 ส่วนอันดับ 4 เซบีย่ามี 3 กลุ่ม H อันดับ 1 ก็เป็นยูเว่ครับ เก็บไป 12 คะแนนเต็มผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีม เป็นทีมที่ 2 ต่อจากบาเยิร์นฮะ ในขณะที่อันดับ 2 เป็นเชลซีครับ มี 9 คะแนน อันดับ 3 เซนิตมี 3 แล้วก็อันดับ 4 มาโมมี 0 คะแนนฮะ เชลซีก็จริงๆเข้ารอบ 99.99% ครับ ก็ไม่น่าพลาดเช่นกัน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเลวันดอฟสกี้ที่ยิงไปแล้ว 8 ประตู แต่เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้กลุ่ม A B C D ครับ มีแมนซิตี้เปิดบ้านเจอคลับบรูซ ไลป์ซิกเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงลิเวอร์พูลจะพบแอตมาดริดเอซีมิลานเจอ FC ปอร์โตสปอร์ติ้งเจอเบซิกตัสดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจออาแจ็ก FC เชอริฟจะเจอกับทางอินเตอร์มิลานแล้วก็เรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับชัคเตอร์โดเนต